หมานเนี่ยมันหา
หักออกเบิดแล้ว
นั่งนั่งอยู่ไส
หักเบิดแล้ว
ร่วมยอดขายแล้ว มันออกมาหักต้นทุน
โอ้ยไอ้ซ้ำยิบมือนี่ล่ะเป็นปีงบ่ล่ะ โอ้หลายอยู่ดิไอ้
ไหน โอ้ยคืออยู่ตานี่ ครับนายพรานทีมงานอิสระแห่งชาติครับ
ละ
โอ้
มันไม่ตายหมด
เอาไปเดี๋ยวแล้ว โอ้นายพรานครับนายพรานวันนี้เราได้นายพรานมาใหม่สอง
พาดอุดรก็พาดหนองบัว
มา วันนี้หนุ่มหนองบัวมาเป็นทั้ง คนละครับ ทั้งนายพรานในตำแหน่งเดียวกันครับ
หาเว็บไซต์
ครับเรา อันนี้คนขับรถครับไม่ใช่ใครไกล
คำ ลงสนาม คำตุ้มตุ้ม เป็นว่า
หืมไปได้ อีกาวะ
กูกดไล่เลย
กำมอปะนะ โอ้บ่ได้บ่
ฟาดหลักเลย ฟาดฟาดฟาด
ว้าบ่มีจักตัวพุ่น แล้วคุณมา
คือบ่ โอ้ย เข้าได้บ่ เนาะก็ได้อยู่นะก็ได้ คือบ่ คือเก่า <laughs> โอ้ยคือเต็ม โอ้ยของแท้ตัวเนี่ย ปัดโคปัดโค ของแท้ครับผม ของแท้ครับผมนี่
เสียบ
โอ้งามครับเว้ยโอ้ใส่เป้งเลยวะ
เดี๋ยวมันลงฟองน้ำเลยนะ
โอ้ยลงไปเบิ้งเนี่ยนะ
ปล่อยปล่อยปลา ปล่อยปลามันเลย
กลับมาแล้วครับ
เอาไปให้กินเอา
โอ้ยบ่ขึ้นไป
กินไข่ต้มแล้วกินยาเข้าไป
นะครับถึงบ้านแล้วเนี่ยใสแหนวเลยโอเคของดี
หมดบ้านแล้ว